ดินแดนอื่นที่ดีกว่ามนุษย์มีไหม ถ้าเราเคารพพระพุทธเจ้าเราก็ต้องยอมรับว่ามี นั่นคือสวรรค์ สวรรค์ดีกว่ามนุษย์มากสวรรค์ไม่มีความแก่ไม่สวรรค์ไม่มีการหิวกระหายสวรรค์ไม่ต้องอาบน้ำ ร่างกายไม่สกปรกสวรรค์ มีสภาพอย่างไรเกิดวันไหนรูปร่างเท่าไรจะอยู่เท่านั้นตลอดเวลา และสวรรค์ไม่มีงานการอย่างพวกเราไม่มีการไม่มีเหนื่อยไม่มีการป่วยไข้ไม่สบาย แต่ว่าสวรรค์เป็นสุขจริงก็อยู่ได้ไม่นานหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาเกิดใหม่ พรหมโลกก็เช่นเดียวกัน ดินแดนที่มีแต่ความสุขจริงๆก็คือนิพพาน นิพพานเท่านั้นที่มีแต่ความสุขและไม่ต้องเคลื่อนไปไหน แล้วขอญาติโยมอย่าถามว่าถ้าอยู่นิพพานนานๆไม่เบื่อหรือครับอย่าถามมันนะ เคยมีคนถาม พอคนถามประเภทนี้ต้องส่งไปปักสารให้หมอแก้ให้นะ ไอ้ดินดินแดนใดมีความสุขไม่มีคำว่าเบื่อใช่ไหม